สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่อง New Update ก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ แอฟทักษอรเกี่ยวก้อยลูกสาวน้องปีใหม่เหินฟ้าเช็คอินฮ่องกงทริปนี้เหมือนสองสาวพี่น้องมาเที่ยวด้วยกัน นางเอกสาวแอฟทักษอรต้องบอกว่าช่วงนี้เธอฮอตสุดๆ lucky in game และ lucky in love หัวใจสดใสเป็นสีชมพู เพราะมีพระเอกรุ่นน้องนนกุลชานนท์มาคอยดูแลเป็นอย่างดีเรียกว่าเป็นคู่รักป้ายแดงของวงการบันเทิงที่แฟนคลับกรี๊ดสุดๆ ล่าสุดเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆ ระหว่างคุณแม่คนสวยแอฟทักษอรกับลูกสาวสุดที่รักน้องปีใหม่ที่ตอนนี้บอกเลยว่าโตเป็นเพื่อนคุณแม่ได้แล้วกับทริปล่าสุดแม่แอฟเหินฟ้าไปเที่ยวฮ่องกงแต่ทริปนี้เธอไม่เหงาแต่อย่างใดแม้หวานใจหนุ่มสุดหล่อนนกุลไม่มาด้วยแต่ก็มีน้องปีใหม่เกี่ยวก้อยเป็นเพื่อนรักเดินทางไปเช็คอินทุกสถานที่ จากภาพจะเห็นว่าน้องปีใหม่ทริปนี้เป็นสาววัยรุ่นมากๆ สวยหวานกว่าเดิมเพิ่มเติมคือดูแลคุณแม่ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว และสำหรับพรุ่งนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดซีรีส์ของแอฟทักษอรกับนนกุล หารักด้วยใจเธอ Find Yourself ก็จะออนแอร์แล้ว ในวันที่ 18 ธันวาคมที่จะถึงนี้ ทุกวันจันทร์ อังคาร เวลา 20:30 น.เริ่มตอนแรก 18 ธันวาคม ออกอากาศพร้อมกันในประเทศจีน บนแพลตฟอร์ม Tencent Video ดูแลการส่งออกโดย Insight Entertainment สามารถรับชมบนแพลตฟอร์มไทยได้ทางช่อง GMM 25 และเวลา 22:30 น.ทางวุย